อ่ะเก็บเศษ นะฮะ ซื้อมาวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดอันนี้มาสิบก่อนแล้วกัน เมื่อ คลิปมันลง TikTok ไม่ได้หรือเปล่า งงอยู่หาย ไปช่างมันครับไม่เป็นไรมันไม่ได้อะไร สลักสำคัญอะไร ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาขาวล้วนโห ยิโตโมชิครับโค อันนี้อะไรโคโคโดรานามิอิรุกะโบรโรโรม กอริลลันดา โอ้โหขาวล้วน สองสอง มาลุ้นกันว่าจะได้ทองหรือเปล่าโปฟินมีคนขายไปสามพันแล้วนะ ด็อกโคเลอร์ เพลอพัฟ แลมพูล่า แพนโดรา เพนโดราฟึบ เอ้าอิลูกาแมน เอส อาร์ ป่ะเนี่ย โอ้โหอย่างเซ็ง เอส อาร์ ออกแต่ก็ยังดีนะเพราะเราซื้อเศษยี่สิบซองได้ เอส อาร์ แต่ไม่ได้อิลูกะแมนนี่ อย่างเซ็ง โอ้เอาเอาลุ้นต่อ โคลิง โทซาคินโตะชะเดส คิมาวาริ โอนิโกริโอ้โห ขาวล้วนแต่ได้ เอส อาร์ เอา โอ้ย ทำไมซองมันขาดง่ายเงี้ย เอา เห็น อือหือฉีกก้นไม่ออกเอาวะ อืมอืมเอาฉีกนี่เลย ออกข้าง กลับหัว อ่ะได้ เอ อาร์ ลัคกี้ คาจิชูเคซี่หน้ากากยักษ์ ฟึบ ไคเดนโอ้โหดำน้ำ เอ อาร์ นกดำน้ำ นกช็อกไฟฟ้า นกไฟฟ้า ขาวล้วน โค อารูฮี บารูบีด ลุกซิโอ ยูรุกะแมนและขลุ่ยบรรเลงโอ้โห มีกล่องฮะ น่าจะคาร์ด อาร์ แล้วเนียวโลโม อาร์ อาร์ ฮิมานัส ซีบาบ้า แซนเพน แซนแพนฟึบ เรนโทราซ้ำอีกโอ้โห อาร์ อาร์ ขอเป็นพวกหน้ากากได้ไหมหน้ากากสี่อันดีกว่า อืม หน้ากากเขียวอะ ด็อกโคเรอร์อีกแล้ว ฟูชิเดะ อินบาส สุกุริ เฮราครอส โอ้โห ไม่ลุ้นเลยเว้ย ทองชมพูอะไรมีไหม การ์ดทองการ์ดชมพู โอ้โห ขาวอะ ด็อกโคเลอร์ ฮิมานัท ดารุมะกะ แจมมิ่งทาวเวอร์ ชาริทัตสึ สองซองสุดท้ายมา ไปอย่างไว พรุ่งนี้อีกสิบเอ็ดซอง โอ้ ขาวล้วน คาโมเนกิ ยูกิวาราชิ โดรอนจิ เซยุ สวอนน่า โอ้ ได้สามใบเอง สิบซองของเรา ถือว่าเหี่ยว อือหือ ขาวอีก นามิอิลุกะ ลุกซิโอ โอโดรา ชุดจับแมลง กราเอน่า โอ้โห สรุปได้แค่นี้ อิลูกะแมน โอ้โห เอส อาร์ ตัวที่ไม่ดัก ไม่ ไม่ work มันไม่เก่ง แล้วก็มีไคเดน เอ อาร์ โอ้โห ได้สามใบเอง อย่างน้อย ได้ เอส อาร์ เลนโทล่า อาร์ อาร์ นะฮะ โอ้ สามใบ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นเศษต่อ เศษก็ประมาณนี้แหละ